เครื่องยิงกระสุนเตรียมให้พร้อม นะครับ ป้องกันตัวไม่ได้ให้สั่งนะครับ ไป รถนำข้างหน้าเลย รถนำข้างหน้า
ทำประวัติเกี่ยวกับอะไรครับ
ปล่อยนี่ทำประวัติ
เพราะว่าเคอร์ฟิว4 ทุ่มไม่ใช่เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ก็ คือว่า
ครับ
เดี๋ยวถามท่านรองดีกว่าเอาไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ถาม
คนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โทษนะครับ เห็นบอกว่าเชิญไปทำประวัตินี่ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้คำตอบนะครับ จากนั้นก็มีการพาตัวทั้ง3ท่านนะครับไปที่สน.เพื่อทำประวัตินะครับ เมื่อกี้ก็มีการสอบถามไปที่ชุดสืบสวนแล้วนะครับแต่ว่าทางชุดสืบสวนเองก็ให้ไปถามที่ท่านรองนะครับ ท่านรองก็ไม่ได้มีการให้คำตอบแต่อย่างใดนะครับ